โปรแกรมจิต ด้วยคำพูดที่ทรงพลัง คำพูดดีๆ เพื่อสร้างสนามพลังงานบวกในจิตใต้สำนึก คุณจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังและความสดชื่น พร้อมที่จะก้าวผ่านทุกความท้าทายไปสู่ความสำเร็จ และขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ ช่วยปลุกพลังในตัวเราให้สดใสและพร้อมที่จะพิชิตทุกภารกิจในวันนี้ ใช้คำโปรแกรมจิตนี้ทุกเช้าอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 21 วัน เพื่อเสริมสร้างพลัง และขอบคุณทุกสิ่งที่สนับสนุนในทุกย่างก้าวของชีวิต ฉันโชคดีที่ตื่นขึ้นมาพร้อมพลังแห่งความสดชื่น ฉันพร้อมแล้วที่จะเดินไปสู่เป้าหมายในวันนี้ ฉันพร้อมเผชิญทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า วันนี้จะเป็นวันที่เติมเต็มไปด้วยความสำเร็จ และความสมหวังของฉัน ขอบคุณทุกลมหายใจอันมีค่าที่ทำให้ฉันมีโอกาสทำสิ่งดีๆในวันนี้ ฉันเชื่อมั่นว่าทุกภารกิจในวันนี้จะสำเร็จลุล่วงด้วยพลังที่มุ่งมั่นของฉัน พลังงานบวกไหลเวียนอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณจักรวาลที่ปกป้องดูแลฉันอยู่เสมอ วันนี้ ฉันพร้อมที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวฉันแล้ว ฉันเปิดใจ รับโอกาส และอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่อยู่รอบตัวฉัน ทั้งครอบครัว คนรัก กัลยาณมิตร ขอบคุณทุกคน ฉันมีพลังที่จะแก้ปัญหาและก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่าง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉัน เพราะฉันเป็นคนมีศักยภาพ ขอบคุณศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน วันนี้ ฉันเต็มไปด้วยพลังและมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันก้าวมาถึงวันนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะทำภารกิจในวันนี้ให้สำเร็จ วันนี้เป็นโอกาสใหม่ในการสร้างความสำเร็จ ขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับ ฉันพร้อมที่จะใช้พลังแห่งความสร้างสรรค์ของฉัน เพื่อสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันมีความมั่นใจที่จะบรรลุเป้าหมาย ฉันขอบคุณสำหรับความมุ่งมั่นในตัวฉัน วันนี้ฉันจะเดินไปข้างหน้าด้วยความกระตือรือร้น ทุกนาทีในวันนี้เป็นโอกาสทองของชีวิต ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็ง และพร้อมรับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยสติที่มั่นคง ฉันเต็มไปด้วยพลังและความกล้าในวันนี้ ฉันขอบคุณสำหรับการเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีศักยภาพในการทำทุกสิ่งให้เป็นไปได้ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ช่วยให้ฉันก้าวหน้า วันนี้ฉันจะมุ่งมั่นและทำสิ่งที่ฉันรักให้สำเร็จ ฉันมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ขอบคุณทุกบทเรียนที่ทำให้ฉันเป็นคนเก่งขึ้น วันนี้ฉันพร้อมที่จะเติมพลังให้กับตัวเอง ฉันขอบคุณสำหรับความสุขและความสงบภายในใจ ฉันเชื่อมั่นว่าความสำเร็จที่กำลังเข้ามากำลังจะมาถึงฉันแล้ว ฉันมีพลังใจที่เต็มเปี่ยมในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ฉัน ฉันพร้อมใช้พลังงานบวก เพื่อทำให้ทุกภารกิจของฉันสำเร็จ ขอบคุณทุกสิ่งที่สร้างสรรค์ให้ฉันเข้มแข็งขึ้น วันนี้ฉันเต็มใจทำสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณทุกการสนับสนุนและโอกาสที่ได้รับ วันนี้ฉันจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆรอบตัวฉัน ฉันมีพลังที่จะทำให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นด้วยความรัก ขอบคุณสำหรับความสำเร็จที่กำลังก้าวเข้ามาถึงฉัน วันนี้ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำสำเร็จแล้ว ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเข้มแข็ง วันนี้ฉันทำทุกภารกิจด้วยความมั่นใจ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆในวันนี้ ขอบคุณทุกพลังบวกที่ไหลเวียนในตัวฉัน วันนี้จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังงานบวก ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้คนที่รักฉันและหวังดีต่อฉัน ขอบคุณทุกคำสอนที่ช่วยให้ฉันเป็นคนดีและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ วันนี้ฉันจะมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเข้มแข็งและมีพลัง วันนี้ฉันจะทำทุกภารกิจด้วยความมั่นใจ ขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับ ฉันพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆในวันนี้ ขอบคุณทุกพลังบวกที่ไหลเวียนอยู่ในตัวฉัน วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่ทำให้ฉันมีวันนี้ วันที่ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้คนที่รักฉันและหวังดีต่อฉัน ขอบคุณทุกคำสอนที่ช่วยให้ฉันเป็นคนดีและเติบโต ขอบคุณทุกแรงผลักดันจากผู้มีพระคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกโอกาสที่ผู้มีพระคุณมอบให้ ขอบคุณทุกคำแนะนำที่ทำให้ฉันมองเห็นเส้นทางที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือ ที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจ ขอบคุณทุกโอกาสที่มาจากผู้มีพระคุณทุกท่าน ขอบคุณความสำเร็จที่ได้รับแล้วในวันนี้ ขอบคุณธรรมชาติที่ให้ความสดชื่นและพลังชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ขอบคุณแสงแดดที่อบอุ่น ที่ทำให้ทุกวันสดใส ขอบคุณทุกความเงียบสงบจากธรรมชาติ ที่ทำให้จิตใจฉันสงบ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ฉันหายใจได้เต็มปอด และปราศจากเชื้อโรค ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่สะดวกสบาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถแบ่งปัน ช่วยเหลือ ครอบครัวและผู้อื่น ขอบคุณทุกโอกาสที่เงินช่วยสนับสนุนให้ฉันเติบโต และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่มีคุณภาพ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถดูแลคนที่ฉันรัก ทั้งครอบครัว ญาติพี่น้อง และตัวฉันเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนให้ฉันมีความสุขและความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ ขอบคุณเงินทุกจำนวนตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และเงินที่กำลังเดินทางเข้ามาหาฉัน ขอบคุณเงินที่เติบโตผลิดอกออกผลไม่หยุด ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและมีอิสรภาพของฉัน ฉันมีความสุขกับชีวิตที่ดีเยี่ยมของฉัน วันนี้ฉันมีความสุขและมีพลังใจที่เต็มเปี่ยม ฉันขอบคุณทุกคนที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉันอยู่เสมอ ฉันพร้อมใช้พลังงานบวก เพื่อให้ทุกภารกิจของฉันสำเร็จ ขอบคุณทุกสิ่งที่สร้างสรรค์ให้ฉันเข้มแข็งขึ้น วันนี้ฉันจะเต็มใจทำสิ่งที่ฉันรัก ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนและโอกาสดีๆที่ได้รับ วันนี้ฉันจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆรอบตัวฉัน เพื่อตัวฉันเองและคนรอบข้าง ฉันมีพลังที่จะทำสิ่งใหม่ด้วยความรัก ฉันขอบคุณความสำเร็จที่กำลังมาถึง วันนี้ฉันจะมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเข้มแข็งและอิ่มเอมใจ วันนี้ฉันทำทุกภารกิจด้วยความมั่นใจ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับ ฉันพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ในวันนี้ ฉันขอบคุณทุกพลังงานที่ไหลเวียนในกายฉัน วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังบวก ฉันขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ฉันได้เติบโตเป็นคนมีคุณภาพ ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ที่รักและหวังดีต่อฉัน ขอบคุณคำสอนที่ช่วยให้ฉันเป็นคนดี ขอบคุณครูอาจารย์ที่พร่ำสอนสิ่งที่ดีๆ ให้ฉันมีชีวิตที่ก้าวหน้าในวันนี้ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ช่วยผลักดันให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกคำแนะนำที่ทำให้ฉันมองเห็นเส้นทางที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจ ขอบคุณทุกโอกาสที่มาจากผู้มีพระคุณ ขอบคุณธรรมชาติที่สร้างสรรค์และให้ความสดชื่นและพลังชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวฉัน ที่เกื้อกูลทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ขอบคุณแสงแดดที่อบอุ่น ที่ทำให้ทุกวันสดชื่นแจ่มใส ขอบคุณทุกความเงียบสงบจากธรรมชาติที่ทำให้จิตใจสงบ ขอบคุณทุกเสียงธรรมชาติที่เกิดขึ้น ช่วยให้จิตใจของฉันผ่อนคลาย ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันหายใจได้อย่างเต็มปอด ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่สะดวกสบาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ ขอบคุณทุกโอกาสที่เงินช่วยสนับสนุนให้ฉันเติบโต ขอบคุณความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่มีคุณภาพ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถดูแลคนที่ฉันรัก ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนให้ฉันมีความสุขและความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณเงินทุกจำนวน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างอิสระ ขอบคุณเงินทุกจำนวน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่กำลังเข้ามาถึงฉัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน อยู่กับฉันเสมอ ขอบคุณเงินที่เติบโต ผลิดอกออกผล ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ทำให้ฉันสมปรารถนาแล้วด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินให้เติบโต ขอบคุณชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และมีอิสรภาพทุกด้านแล้วของฉัน ขอบคุณชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่ดีเยี่ยมของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ